ให้ปลูกต้นพุทโธไว้ให้เต็มหัวใจ ปลูกแน่เด้อ ต้นอันนี้เด้อ บ่ได้ไปซื้อเบี้ยยากคือเบี้ยยาง เบี้ยดอกไม้ที่เฮาไปเลาะหาซื้อดอก ปลูก ณ เวลานี้ ขณะนี้ ตอนนี้แหละ เต็มใจตอนนี้มีพระพุทธเจ้า ปลูกได้บ่ พอสิมีที่ว่างในหัวใจให้พระอาจารย์ได้ปลูกต้นพุทโธได้อยู่บ่ ใจว่างอยู่บ่ตอนนี้ มีหยังอยู่ในหั่น ถ้ามีโมหะโทสะก็กลบไปเด้อ เอาไปแต่เป็นปุ๋ย ปลูกต้นพุทโธขึ้น เบิกบานแล้วก็ตื่นรู้ อาจหาญชาญชัยแกล้วกล้าร่าเริงภูมิใจเด้ ได้มีวาสนาเนื่องด้วยพระพุทธองค์ ได้มีวาสนากับพระพุทธเจ้าได้เฮานี่ ดีใจเจ้าของอยู่บ่นี่ฮะ คิดเบิ่งติล่ะ อีกฟากประเทศหนึ่งเขารบกันอยู่ตอนนี้ มานั่งแนวนี้บ่ได้เด้นี่ หม่องบ่ได้รบกัน คันประเทศเอธิโอเปียก็ท้องป่องๆ หาน้ำกินก็บ่มี โอ้ย ลำบากแฮง คนเหมือนกัน นรกทั้งเป็น เฮาน่ะสวรรค์เด้นี่